ดาบสิ่งที่เป็นหนึ่งในอาวุธที่นิยมใช้ในเมื่อครั้งอดีต อาวุธระยะประชิดที่มีความบางและคม และดาบในโลกนี้ยังมีหลากหลายชนิด แยกออกเป็นแต่ละประเภทอีกด้วย แต่ในครั้งนี้เราไม่ได้มาเจาะลึกถึงเรื่องดาบกัน แต่ในคลิปวิดีโอในวันนี้ผม Yahato จะขอมานำเสนอ 9 อนิเมะพระเอกเก่งที่ใช้ดาบเป็นอาวุธ ถ้าพร้อมจะดูคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ใส่หูฟังแล้วก็ไปชมคลิปกันเลย Blue Exorcist โอคุมุระรินและโอคุมุระยูคิโอะสองพี่น้องที่นิสัยต่างกันสุดขั้ว พวกเขาเติบโตมาในคอนแวนต์ชายล้วน โดยมีบาทหลวงชิโร่คอยดูแลเหมือนพ่อแท้ๆมาตลอด 15 ปี แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับริน เมื่อเขาได้ไปมีเรื่องกับกลุ่มอันธพาลที่เคยมีเรื่องก่อนหน้านี้ แต่หัวหน้ากลุ่มอันธพาลนั้นกลับมีท่าทีที่เปลี่ยนไป แถมมันเนี่ยยังบอกว่ารินเนี่ยเป็นนายน้อยของพวกมัน และพวกมันเนี่ยเป็นข้ารับใช้ของท่านซาตาน หรือก็คือตัวรินนั้นเป็นลูกชายของซาตานนั่นเอง แต่โชคยังดีที่บาทหลวงชิโร่มาช่วยไว้ทัน แต่ท้ายที่สุดท่านก็ต้องมาจบชีวิตไปพร้อมกับซาตานที่ต้องการลากเขาไปเกเฮนนาโลกที่เป็นที่อยู่ของพวกปีศาจ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ตั้งความฝันว่าจะเป็นเอ็กโซซิสตามคำขอร้องของบาทหลวงชิโร่เพื่อกำจัดซาตาน Owari no Seraph โลกแห่งมรดกเลือด โลกที่มีไวรัสปริศนาที่ทำให้มนุษย์ที่อายุเกิน 13 ปีนั้นติดเชื้อและล้มตายกัน เหลือเพียงเด็กและพวกแวมไพร์ที่ได้เข้ามายึดครองโลก นั่นจึงทำให้มนุษยชาติต้องกลายเป็นทาสบริวารและแหล่งอาหารของพวกมัน เรื่องราวจะกล่าวถึงเฮียคุยะยูจิโร่ เด็กหนุ่มที่ถูกส่งมาสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้พวกแวมไพร์ เขานั้นฝันที่จะกวาดล้างพวกแวมไพร์ทั้งหมดในโลกใบนี้ และลุกขึ้นต่อสู้กับพวกแวมไพร์ Seiken Tsukai no World break โรงเรียนมัธยมปลายเอกชนแห่งหนึ่ง ที่รวบรวมผู้ที่ถูกเรียกว่าผู้กอบกู้ ซึ่งถูกปลุกความทรงจำจากชาติก่อนมาได้ บางคนจากเป็นชิโรกาเนะผู้ที่ต่อสู้ด้วยร่างกายและควบคุมพาม่าได้ บางคนเคยเป็นพวกคุโรมะที่ใช้เวทมนต์มานาในการต่อสู้ เด็กหนุ่มชั้นปีหนึ่งไฮมุระโมโรฮะกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เคยมีช่วงชีวิตที่กลายเป็นนักดาบชิโรกาเนะและจอมเวทคุโรมะทำให้ชาติภพนี้เขาสามารถใช้ได้ทั้งสองความสามารถ และยังถูกจัดให้อยู่ในระดับ S ของโรงเรียน และโมโรฮะยังต้องมาพบกับสองหญิงสาวที่มีสายสัมพันธ์กับเขาในชาติก่อน Seirei Tsukai no Blade dance ในโลกที่มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถทำพันธสัญญากับวิญญาณได้ คาซิฮายะ คามิโตะที่ได้เดินเล่นอยู่ในป่านั้นก็ได้พบกับแคลูสที่เธอนั้นได้พยายามทำสัญญากับดาบที่ถูกผนึก แต่ก็ถูกวิญญาณที่ถูกผนึกนั้นหันมาโจมตี คามิโตะจึงได้ทำสัญญากับดาบเพื่อทำให้มันสงบลง ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอสั่งให้เขารับผิดชอบโดยต้องเป็นวิญญาณที่ทำสัญญากับเธอ และต้องมาร่วมเรียนในโรงเรียนหญิงล้วนอเลเซีย ตัวของคามิโตะเขานั้นยังมีอดีตบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับโลกของ Blade Dance ที่ยังปิดบังนักเรียนคนอื่นไว้อีกด้วย Kimetsu no Yaiba เรื่องราวในยุคไทโช ทันจิโร่เด็กหนุ่มขายถ่านที่แสนอ่อนโยน วันหนึ่งครอบครัวของเขาถูกอสูรฆ่าตาย ส่วนเนซึโกะผู้เป็นน้องสาวดันโดนเปลี่ยนเป็นอสูรซะงั้น ในตอนนั้นนักล่าอสูรนามว่าโทมิโอกะกิยูก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับความคิดที่จะกำจัดเนซึโกะทิ้ง แต่ทว่าตัวเขาต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เนซึโกะและทันจิโร่ทำ นั่นก็คือการปกป้องกันและกันนั่นเอง ยิ่งเขาได้เห็นฝีมือการต่อสู้ของทันจิโร่ทำให้กิยูนั้นตัดสินใจส่งตัวพวกเขาไปหาอาจารย์เก่าของเขา เพื่อให้ช่วยฝึกฝนให้ทันจิโร่ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักล่าอสูรของทันจิโร่เพื่อช่วยให้น้องสาวกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งและตามล่าอสูรที่ฆ่าครอบครัวของเขา Kimi to boku no Saigo no Senjou Aruiwa Sekai ga Hajimaru Seisen สองอาณาจักรที่ปรปักษ์กัน จักรวรรดิที่มีวิทยาการล้ำหน้า และราชสำนักที่รุ่งเรืองด้านเวทมนต์ ในการต่อสู้ที่ทำให้หนุ่มสาวสุดแกร่งได้มาพบกัน ระหว่างอิสกา นักดาบที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้เป็นกำลังรบสำคัญของจักรวรรดิ และอลิสลีเซ่เจ้าหญิงแห่งมนต์น้ำแข็ง ผู้ได้ฉายานามสุดแกร่งแห่งราชสำนัก ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากันในฐานะศัตรูตัวฉกาจ แต่ขณะที่พักรบ ทั้งคู่ก็ได้เจอกันในเมืองที่เป็นเมืองกลางระหว่างสองฝ่าย และจึงค่อยๆเริ่มสนิทกันมากขึ้น Plunderer ในปี 305 ในโลกที่มนุษย์เกิดมาพร้อมกับเขา ค่าพลังที่เริ่มต้นด้วยตัวเลขที่ไม่เหมือนกัน เพิ่มและลดลงตามเงื่อนไขที่ต่างกันไป มีคนบางกลุ่มแบ่งชนชั้นจากตัวเลขที่มี เมื่อตัวเลขเขาลดลงจนเหลือศูนย์ก็จะถูกดึงสู่ขุมนรกทันที เรื่องราวของฮินะ เด็กสาวที่ได้รับคำขอจากแม่ของตน ก่อนที่ตัวนับแต่จะกลายเป็นศูนย์ว่ายตามหาชายคนหนึ่ง จนเธอได้พบกับริฮิโตะ นักดาบปริศนาสวมหน้ากากปิดบังตัวตน ที่เป็นชายที่แม่ตนนั้นกล่าวถึง Taimadou Gakuen กล่าวถึงโรงเรียนที่มีการมอบภารกิจในการล่า และกำจัดกลุ่มผู้ที่ใช้เวทมนต์ที่ก่อปัญหา ในเรื่องจะกล่าวถึงทีมทดสอบที่ 35 ซึ่งเป็นทีมที่รวบรวมเหล่าผู้มีปัญหาเอาไว้ และยังนำโดยคุซานากิ ทาเครุ หัวหน้าหน่วยที่ยังใช้ดาบคาตานะเป็นอาวุธอยู่ UQ Holder ในโลกที่มนุษย์นั้นได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของเวทมนต์ ทั้งโลกก็ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นอย่างมหาศาล เด็กหนุ่มนามโทตะที่อาศัยอยู่ในเมืองแถบชนบท ที่ห่างไกลจากความวุ่นวาย ผู้ที่ดำเนินชีวิตปกติไปวันๆกับอาจารย์สาวผู้ที่ใช้เวทมนต์ได้ และยังมีพวกเพื่อนๆอีกด้วย แต่เมื่อชีวิตอันสงบสุขของโคตะได้ถูกคุกคาม เขาจึงต้องกัดฟันและยอมเข้าร่วมการผจญภัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ 9 อนิเมะที่พระเอกใช้ดาบเป็นอาวุธ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็เจอกันในคลิปหน้า See you ครับ